ปากบ่ออกพี่น้อง 06 เฮ็ดเส้น <laughs> โอ้ย มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่า ทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ <laughs> มาพ้อกันวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 พี่น้อง กะเมื่อวานนี่กะหลายๆ คนก็คือสิโชคสิหมานอยู่เนาะ ส่วนข้อยนี่ก็ตับแตกคือเก่า <laughs> ว่าแม่นคัดกรองมาแล้วพี่น้อง 306 โอ้ย มันปีนท้อง มันออกตัวกลับ <laughs> เลขล่าง เลขท้ายสองตัวออก 60 ลอตเตอรี่ซื้อ 06 ว่ามันกลั่นกรองมาคักแล้ว <laughs> ซื้อก็บ่ได้ซื้อนำผู้อื่นผู้ไกลเด้พี่น้อง ซื้อนำลูกสาวเจ้าของ ศิลปินผู้น่ารัก แม่ค้าลอตเตอรี่ผู้น่ารัก น้องแอ้มชลธิชา <laughs> ก็ก่อนสิเว้าพื้นน้องแอ้มก็สวัสดีทักทาย FC แฟนคลับ แฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชาสุผู้สุคนพี่น้อง สวัสดีทุกๆ ท่านผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจ ผู้ที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ <laughs> ซื้อก็บ่ได้ซื้อนำผู้อื่นผู้ไกลพี่น้อง อันลอตเตอรี่ก็ได้ ซื้อนำศิลปินในดวงใจ <laughs> แม่ค้าลอตเตอรี่ที่น่ารักที่สุดในโลก <laughs> เพิ่นหลังจากเพิ่นลงเวทีในงานมื้อนั้นเนาะพี่น้อง มื้อวันที่ 14 ที่ตลาดผลไม้ตะพงน่ะนะ น้องแอ้มเพิ่นลงจากเวทีเพิ่นก็ได้ไปขายลอตเตอรี่นะ ขายลอตเตอรี่ เป็นแม่ค้าสวมวิญญาณแม่ค้าขายลอตเตอรี่ผู้น่ารักที่สุดในโลก <laughs> เพิ่นท้วงข้อย เพิ่นว่า พ่ออมรห้ามซื้อเยอะ เพิ่นว่า ข้อยก็ว่ามันข้อยกลั่นกรองแล้วพี่น้อง ข้อยบ่ได้ซื้อเยอะดอก ข้อยซื้อลอตเตอรี่สองใบ อันเซ็นพร้อม <laughs> บ่มีเงินจ่าย <laughs> ได้มาจ่ายมื้อหลัง บ่มีเงินจ่ายเพิ่น 200 เซ็นพร้อม เพิ่นว่าพ่ออมรห้ามซื้อเยอะ โอ้ย พ่อซื้อสองใบดอก เซ็นไว้ก่อนเด้อ ซื้อก็ได้ <laughs> แม่ค้าก็บอกว่าห้ามซื้อเยอะ เพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าก็บ่ถืกดอกพี่น้อง เพราะว่ามันออกตัวกลับเนาะ ออก 60 เลขท้ายก็ได้ บนดินก็บ่ได้ซื้อ ซื้อแต่ลอตเตอรี่ <laughs> แต่ว่าอันพ่อน้องติ๊กเกอร์เพิ่นก็ถืกอยู่พี่น้อง ผู้เพิ่นเหมานำน้องแอม เพิ่นเหมานำน้องแอม ปิดแผงนั่นนะ น้องติ๊กเกอร์กับพ่อน้องติ๊กเกอร์เหมาปิดแผง เพิ่นถูกลอตเตอรี่สามใบ พอดีจุบทุน <laughs> พอดีจุบทุน <laughs> กะผู้ใด สำหรับผู้ใดถืกลอตเตอรี่พี่น้อง ผู้ใดถืกรางวัลกะดีใจนำหลายๆ ดีใจนำทุกคนทุกท่านที่ถืกลอตเตอรี่ ส่วนข้อยนี่กะรอคิวต่อไป กะต่อคิวไว้คือเก่า ต่อคิวไว้เหมือนเดิม สักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา <laughs> กะมาเข้าเรื่องเข้าราวพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวสิเว้าดอก เพราะว่าน้องแอมเพิ่นก็บ่ได้โพสต์หยังเมื่อวานนี้ น้องแอมก็บ่ได้โพสต์อะไร มีแต่แม่เล็กบ่ ผู้จัดการส่วนตัวเพิ่นก็บ่สำบายพี่น้อง แม่เล็กบ่สำบาย เพิ่นเป็นวิงวิงเวียนๆ ว่าซั่น เห็นแต่เพิ่นลงโพสต์ลักถ่ายพ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่อ้วนตัดลำมันอยู่ <laughs> เมียเป็นผู้วิ่ง ผัวเป็นผู้ตัดลำมัน พ่อใหญ่อ้วนตัดลำมัน เพิ่นว่าตัดลำมันสิปลูกมันน่ะนะ จะไปปลูกมัน คือเพิ่นโพสต์มื้อนั้นล่ะ มื้อเพิ่นเว้ามื้อนั้นล่ะ ขายลอตเตอรี่มื้อนั้นน่ะ ว่าขายลอตเตอรี่แล้วก็สิได้ไปปลูกมันแหน่บาดนี้ เพิ่นว่า น้องแอมว่า <laughs> แม่เล็กลาวบ่ค่อยสำบายพี่น้อง แม่ผู้จัดการส่วนตัวน้องแอม ชลธิชา ลาวบ่ค่อยสำบาย ลาวโพสต์ลง ลาวว่าเป็นวิงวินเวียนเวียน เป็นจั่งใดบุ เพิ่นก็เลยลักถ่ายเอาพ่อใหญ่อ้วนกำลังตัดลำมันอยู่ <laughs> ก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็ประมาณนี้ล่ะ ข่าวเกี่ยวกับน้องแอม ชลธิชา สำหรับผู้ใดสิไปปลูกมันซอยน้องแอมก็ไปเด้อ <laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้ชนุมาน <laughs> ก็ไปปลูกมันซอยผู้จัดการ แม่เล็ก ผู้จัดการส่วนตัวน้องแอม ชลธิชา <laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้ชนุมานก็ไปปลูกซอยเพิ่นแหน่ เพิ่นบ่ค่อยสำบาย <laughs> ข้อยบ่ได้อยู่ใกล้ ข้อยก็เลยไปบ่ได้ <laughs> ก็บ่มีหยังมาคุยนัวหัวม่วนพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าน้องแอมก็บ่มีงานคอนเสิร์ตเนาะ ก็วันที่ 18 วันที่ 18 ก็คือมื้ออื่น มื้ออื่นนี่เนาะ วันที่ 18 เนาะ มื้อนี้วัน 17 18 วันเสาร์ 19 19 ก็มีงาน ก็ติดต่อกัน 2 มื้อพี่น้อง น้องแอมมีงานติดต่อกัน 2 วัน ข้อยก็เป็นเสียงสิเหม่อๆ แหน่ เพราะว่า 06 เตะดัง <laughs> <laughs> มันก็เลยเสียงเหมือบ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องมาคุยนัวหัวม่วนกันซื่อๆดอกเพราะว่า ข่าวๆน้องแอมก็มีประมาณนี้แหละเพิ่นก็บ่ได้โพสต์หยังแม่เล่เพิ่นก็โพสต์ส่ำนั่นล่ะเพิ่นลอยถ่ายพ่ออ้วนลุงอ้วนตัดลำมันนั่นแหละ <laughs> เฮาก็จะมาคุยนัวหัวม่วนกันอีก มื้อน้องแอมมีงานคอนเสิร์ต มื้ออื่นพู้นล่ะ จั่งสิเอารายละเอียดมาเว้าให้ฟังมาเว้าสู่กันฟังอีกเที่ยหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องโอ้ยมึงแน่เสียง ข่อยคือเป็นจั่งซี้วะ <coughs> สงสัย <coughs> อั่น สิตับแตกอีนั่นล่ะเพิ่นว่าซื้อลอตเตอรี่บ่กลับตับแตก <laughs> เสียงก็เลยเป็นจั่งซี้ เอาล่ะส่ำนี้ล่ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ น้องแอ้มชลธิชาทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ เว้าไปโดน เว้าไปโดนหลายเสียงแหบไปเรื่อย ก็ ไปแบบจุดปุดคือเก่า <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องขอบคุณมากๆสวัสดีครับ